จากร้อยล้านเหลือห้าร้อย เริ่มสร้างบริษัทจากร้อยล้านบาท จนเหลือเงินห้าร้อยบาท ใครจะเชื่อว่าผู้หญิงตัวเล็กอดีตหมอสูตินารีที่ผันชีวิต หันมาเป็นนักธุรกิจขายตรงระดับพันล้าน เพียงเวลาไม่ถึงสิบปีกับน้ำพักน้ำแรง ความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อจนกิฟฟารีน กลายมาเป็นแบรนด์ขายตรงผู้นำตลาดแบบหลายชั้นอย่างน่าทึ่ง คว้าตำแหน่งที่ สี่สิบเอ็ด จากร้อยในการจัดอันดับกลุ่มบริษัทขายตรงชั้นนำของโลก ที่มีผลประกอบการสูงสุดในปี สองพันยี่สิบ เพียงเวลาไม่กี่ปีความสำเร็จวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากประสบการณ์ที่สั่งสม การวางโมเดลธุรกิจที่แตกต่าง วิกฤตก่อให้เกิดโอกาสอย่างไรบ้าง เส้นทางของกิฟฟารีนของคุณหมอนลินี เกิดขึ้นเมื่อเธอต้องเผชิญมรสุมชีวิตอันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญเมื่อเธอกับสามีได้แยกทางกัน หลังจากร่วมกันทำธุรกิจขายตรงแบรนด์สุพีเดิมมาหลายปี ตอนหย่าร้างมีเงินพอสมควรประมาณร้อยล้านบาท ก็คิดเหมือนกันว่าน่าจะเอาเงินไปฝากธนาคารและกินดอกเบี้ยดีกว่า มีความสุขตามประสาสามคนแม่ลูก แต่ไม่ได้ทำให้เรามีความสุข สู้เอาเงินร้อยล้านกับประสบการณ์ที่รู้จักคนไทยมาพอสมควร และเห็นข้อดีธุรกิจขายตรงที่ช่วยเหลือคนได้อาจเป็นจำนวนล้านคนก็ได้ คนไข้เชียร์มากว่าแบรนด์เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอมรับได้ ตอนแรกพยายามขยายไปสู่ช่องทางขายปลีก แต่เมื่อไปไม่ได้เลยตัดสินใจขยายไปสู่ระบบขายตรงหลายชั้นแทน การตัดสินใจสู่ธุรกิจขายตรงอีกครั้งทำให้เธอต้องทำการบ้าน ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมงานด้านธุรกิจอย่างจริงจัง ซึ่งในครั้งนั้นหนทางเกิดกิฟฟารีนเกือบสะดุดหยุดลง เพราะแรงคัดค้านจากเสียงรอบข้าง การลงทุนครั้งนี้เธอยอมรับว่าเป็นการเดิมพันครั้งสำคัญของชีวิต เนื่องจากงบการลงทุนของเธอได้บานปลาย จากการที่เธอตัดสินใจสร้างโรงงานของตัวเอง เพื่อควบคุมคุณภาพสินค้า ตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบจนถึงกระบวนการบรรจุภัณฑ์ ซึ่งต่างจากบริษัทขายตรงอื่นๆ ที่เน้นการจ้างผลิตเป็นส่วนใหญ่ และการลงทุนดังกล่าวทำให้เธอเหลือเงินติดกระเป๋าเพียง ห้าร้อย บาท ในวันนั้นคุณหมอนลินียอมรับว่าเธอมีความทุกข์ความเครียด จนต้องถามตัวเองว่าเธอต้องการอะไรในชีวิต คำตอบคือความสุข เราอยากได้ความสุขกลับคืนมา จึงเดินหน้าทำงาน เพราะเชื่อว่าธุรกิจนี้สร้างรายได้ให้คนอื่น และทำให้พวกเขามีความสุข และความสุขเหล่านั้นก็จะกลับคืนมาที่เรา